คุณผู้ชมครับศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ฟันไอซ์รัชนกผิดพรบคอมวิจารณ์รัฐบาลส่อหมิ่นสถาบันให้เวลา สิบห้า วันส่งเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมครับ หลังจากที่ศาลอาญาส่งคำโต้แย้งของนางสาวรัชนกศรีนอกจำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำที่อ หกแปดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกหนึ่งสอง ว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก และมาตรา สามสิบสี่ หรือไม่ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือสำหรับคดีอาญาหมายเลขดำที่อ หกแปดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาในศาลอาญานั้นมีนางสาวรัชนกศรีนอกอดีตสมาชิกกลุ่มคลับเฮาส์เพื่อประชาธิปไตยปัจจุบันเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลตกเป็นจำเลยในความผิดตามข้อหาพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ และประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยมีมณีรัตน์ลาวเลิศเป็นผู้กล่าวหาทวิตข้อความวิจารณ์รัฐบาลเรื่องการผูกขาดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมติดแท็ก ยี่สิบแปด กรกฎาคมร่วมใจใส่ชุดดำและรีทวิตข้อความพร้อมภาพถ่ายมีป้ายข้อความในการชุมนุม สิบหก ตุลาคมไปแยกปทุมวันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแสดงความไม่พอใจต่อสถาบันหลักของชาติ